ข่าวดีสำหรับคนรักหนังอินเดียมาบอก 2 เรื่องครับ เรื่องแรกขอเชิญชมภาพยนตร์อินเดียฟอร์มยักษ์แนวแอ็คชั่นอาชญากรรมเรื่อง VIKRAM VEDHA ฉบับสร้างใหม่เป็นภาษาฮินดีฟรีด้วยกันที่เมเจอร์สุขุมวิทวันศุกร์ที่ 30 กันยายน 2565 นี้ รอบเวลา 20 นาฬิกาหรือ 2 ทุ่มตรง ผู้สนใจร่วมแสดงความเห็นได้ที่โพสต์ของพี่โอใน YouTube TikTok โพสต์จังและเพจ OKnitithep ทางเราจะทำการคัดเลือกผู้โชคดีมาร่วมชมภาพยนตร์ด้วยกัน 10 ท่านครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้ร่วมชมฟรีด้วยกันในครั้งนี้ สามารถใช้ M-Pass หรือซื้อตั๋วรับชมได้ในราคาปกติเช่นเดียวกับภาพยนตร์เรื่องอื่น หนังอินเดียตอนนี้ราคาไม่แพงแล้วตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ อีกหนึ่งเรื่องพิเศษ ภาพยนตร์เรื่อง BRAHMASTRA Part 1 Shiva ประสบความสำเร็จใน 2 สัปดาห์แรกของการฉายเป็นอย่างดี จึงขอเสนอโปรโมชั่นสุดท้ายราคา 99 บาททุกที่นั่ง ตั้งแต่วันนี้จนถึง 29 กันยายนนี้ โปรดตรวจสอบเวลาฉายและสาขาได้ที่เว็บของ Major Cineplex